สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพา พี่ๆน้องๆนะครับ ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะพี่น้องเรา ที่กำลังหัดจะปลูก พืชผักแล้วก็กำลังที่จะทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักแบบนู้นแบบนี้นะครับอย่างคลิปก่อนๆที่ผมได้พาท่านผู้ชมได้ ไปทำแล้วไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักกระสอบปุ๋ยหมัก ในตะกร้าปุ๋ยหมัก อะไรก็แล้วแต่สามสี่ห้าอย่างปุ๋ยหมักครับวันนี้ก็จะทำอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของ ปุ๋ยหมัก เศษอาหารนะครับ ปุ๋ยหมักเศษอาหารวัตถุดิบมันก็จะมี อันที่หนึ่งนี่เลยน้ำตาลน้ำตาลจะใช้หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลแล้วก็จะมีเศษอาหารอยู่ในถังนี่เดี๋ยวจะให้ดู อันที่สามก็น้ำตอนนี้ผมเตรียมน้ำไว้ในถังที่จะหมักเนี่ยอยู่ที่สามลิตรนะครับ ขั้นตอนการทำก่อนอื่นเราก็เอาน้ำตาลลงไปก่อนครับ ใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล ใส่น้ำตาล ในการทำปุ๋ยหมักแบบนี้ทำได้ง่ายมากครับ นะครับ ขั้นตอนมันก็เราก็ต้องมีเตรียมภาชนะ ที่เราจะหมัก แบบมีฝาปิดเนาะ นะเมื่อเตรียมเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมน้ำเสร็จก็เติมน้ำตาลไปหนึ่งกิโลเติมน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็ละลายนะ ละลายน้ำตาลก่อน ละลายน้ำตาลใส่ถุงมือด้วยนะครับท่านผู้ชม ทำพวกนี้ก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับตรงนี้ก็อันตราย หลายอย่าง นะเชื้อโรคเชื้อรา นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะครับหลายท่านได้ คอมเมนต์เตือนนะว่าคุณตั้ม ควรจะใส่ถุงบงถุงมือเลยนะ บางคลิปผมก็ไม่ได้ใส่ ใส่ถุงมือก็ต้องประทาน อภัยนะครับก็ตอนนี้ผมก็ใส่ถุงมือตลอดแล้วอันตรายนะครับ เพราะว่าทำกับพวกนี้เราก็ไม่เห็นเนาะบางที อาจจะมีสิ่งสกปรกมือเราอาจจะเป็นแผล โควงโควิดจะติดมาหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ลำบากเนาะ ก็ขอบคุณ หลายๆท่านทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงที่คอมเมนต์บอกมานะครับ อ่าทีนี้ เมื่อเราละลายน้ำตาล จำนวนหนึ่งกิโลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้ำตาลก็จะมีสี คล้ำๆออกมาอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรน้ำตาลไม่ขัดสีเนาะ น้ำตาลไม่ขัดสีหรือน้ำตาลทรายแดงนะเรียกบางคนก็เรียกน้ำตาลทรายแดง บางคนก็เรียกน้ำตาลขัดสีทีนี้ อาเศษอาหารเราก็ อันนี้แต่ละวันที่เราทำอาหารถ้ามีเศษผักเศษอะไรก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เสร็จแล้วเราก็เอามาลงเลย อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะครับมันมีอยู่แล้วที่เราเตรียมแล้ว เปลือกไข่แล้วก็ใส่ไปได้ครับ นะเศษอาหารเนี่ย ผมเก็บสะสมไปสองสามวันแล้วกินเริ่มหึงแล้ว ไม่ได้ทำสักทีนะครับ เวลาไม่มีมัวแต่ไปทำนู่นทำนี่ นะมัน ทำหลายอย่าง นะไปทำอันนู้นอันนี้ลืมอันนี้ไปเลยเก็บถังไว้ในถังเนี่ยไว้ทำสักที นะครับ อ่ะ เมื่อเราเอาเศษอาหารใส่ไปอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมก็จะถามว่าเราต้องใส่เต็มนี่เลยไหม เต็มถังเลยทีเดียวเลยไหมไม่ต้องแล้วครับ นะเรามีเท่าไหร่ก็ค่อยมาใส่ วันนี้เก็บได้ก้านผักบุ้งก้านผักกาดก้าน อะไรเปลือกนู่นเปลือกนี่เราค่อยเอามาใส่ เพียงแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยเราเราต้องละลายน้ำน้ำตาลไว้ก่อนเปลือกอันนู้นเปลือกอันนี้เปลือกมะนาวมีเศษข้าวเราก็มาเติมอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ย ก่อนที่เราจะล้างจานใช่ไหมเราเอานี่มากรองก่อน กรองเศษอาหาร นะกรองเสร็จล้างพวก น้ำแกงเอาพวกปลาเอาพวกเนื้ออะไรออกให้มันเหลือแต่พวกเนี้ยผักกับข้าวเราก็เอามาใส่อย่างนี้ นะครับ การหมักแบบนี้นะครับไม่ ไม่ต้องเอาเนื้อเอาปลาเอาน้ำแกงอะไรมาเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ พวกน้ำแกงมันมันมันเผ็ดมันเค็มมันมีเครื่องปรุงอื่นๆเนี่ยจุลินทรีย์มันก็ไม่เจริญเติบโตพูดง่ายๆมันตายก็แล้วกันนะ นะเราเอาใช้เฉพาะ เศษพืชเศษผักที่เราทำอาหารก็พอ ข้าวเหลือข้าวเย็นข้าวบูดถ้าเราไม่ไปทำจุลินทรีย์ข้าวแฉะจุลินทรีย์ข้าวเหนียวอะไรต่างๆเราก็เอามาใส่อย่างนี้นะครับเมื่อใส่เสร็จเราก็โคนแบบนี้ครับ นะโคนแบบนี้ นะ โคนไว้อย่างนี้ อย่างเงี้ยครับนะ เนี่ยวันต่อไปเรามี เราก็เติมลงไปเขาก็จะเริ่มย่อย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 ไปเรื่อยๆ ถามว่าต้องเติมจุลินทรีย์อะไรไหม ต้องเติมนมเปรี้ยวนม อะไรต่างๆไหมต้องเติมจุลินทรีย์อันนู่นนี่นั่นไหม อ่าถ้าท่านมีจุลินทรีย์จริงๆผมมีนะ ถ้าท่านมีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์น้ำข้าวเหนียว จุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันหมักที่มันทำด้วยน้ำตาลเนี่ยเอามาเติมได้ นะอย่าไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานะอย่าไปเอาจุลินทรีย์จาวปวกมานะ เพราะว่าอาหารของมันกินคนละอย่างนะครับสังเคราะห์แสงก็กินไข่กินโปรตีน จาวปวกมันก็ มันก็ไม่ได้กินน้ำตาลนะครับ จุลินทรีย์ไหนที่เราทำแล้วเติมน้ำตาลหรือทำอย่างเจ้าอย่างน้ำซาวข้าวอะไรพวกเนี้ยเอามาเติมได้ เอามาเติมได้ อี เอ็ม อย่างเงี้ย จุลินทรีย์ อี เอ็ม เนี่ย effective อะไรอะ microorganism เนาะ อี เอ็ม เอาเนี้ยมาเติมได้ จริงๆผมก็มีนะเดี๋ยวผม ก็ ขั้นตอนแรกก็จะบอกว่าถ้าท่านไม่มีก็ไม่ต้องเติมไม่ต้องตกใจ เพราะว่าในเศษอาหารในอะไรพวกเนี้ยที่เราเติมลงไปเนี่ย มันก็มีจุลินทรีย์ธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะครับมีจุลินทรีย์ธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีเราก็เติมได้เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในการย่อยสลาย นะครับเพิ่มจุลินทรีย์ในการย่อยสลายนะครับ นะ อ่ะก็มีสองรูปแบบ มีก็เติม ไม่มีก็ไม่ต้องเติม นะครับเพราะมัน เดี๋ยวก็จะว่าเดี๋ยวผมเติมก็เอ้าผมหนูไม่มีของ ป้าไม่มีของพี่ไม่มีทำไงดีนะมันจะยุ่งยากนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเติมเพราะว่า ในเศษอาหารพวกนี้มันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับถ้ามีเราก็เติมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเติมของผมให้ดูนะครับเติมให้ดู ตรงนี้ผมมีจุลินทรีย์ข้าวเหนียวอยู่ นะครับทำไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแต่ผมก็จะเติมลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเติมนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับนี่ผมก็จะเติม เพิ่มจุลินทรีย์ให้มันย่อยสลายผมก็จะเติมลงไป อ้าวพอแล้ว เติมมากเติมน้อย แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อยากเติมเท่าไหร่ก็เติม นะ อยากเติมเท่าไหร่ก็เติมนะครับอ่าเติมแล้วผมก็จะคนนิดนึง นะ นะ ทำแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย นะหมักเสร็จแล้ว นะวันต่อๆไปมีก็เอามาเติมเอามาเติมนะครับน้ำตาลไม่ต้องเติมแล้วนะครับเอาเฉพาะเศษผัก เศษผักเศษพืชเศษผักอะไรที่เราเหลือจากโรงครัวของเรานะเอามาเติมพวกผักผลไม้ต่างๆที่เรากินไม่หมด นะได้หมดที่เรากินไม่หมดที่เหลือจะเลาะโละ ล้างตู้เย็นนะครับล้างตู้เย็นแล้วก็เอามา เติมได้นะครับเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปดู ของผมที่ผมหมักไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอ้าวลืมบอก เราต้องมีฝาปิดด้วยนะครับปิดฝาอย่างนี้ ปิดฝาอย่างนี้นะครับ ทางที่ดีก็หาอะไรมาทับอีกหน่อยหนึ่ง นะให้มันแน่นๆไม่ให้แมลงวัน เข้าไปไข่เนาะ อะไรมาทับให้มันแน่นอีกหน่อยหนึ่งอ้าวเสร็จกระบวนการครับเดี๋ยวผมก็จะหาอะไรมาทับครับเดี๋ยวพาไปดู ที่ผมทำไว้แล้วก็จะพาไปดู ขั้นตอนการนำไปใช้นะครับไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาดูถังที่ผมหมักไว้นะครับเนี่ย เมื่อเราหมักไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย นะครับ หลายท่านก็ว่าจะกรองให้หลายท่านให้กรองเอาน้ำมันไป ผสมน้ำฉีดพ่นลดพ่นนะฉีดลด ฉีดพ่นแล้วก็ไปลดต่างๆผมไม่กรองนะครับ เราไม่ต้องกรองผมไม่กรองนะครับสำหรับผมผมไม่กรองผมจะตักแบบนี้แล้วก็เวลาไปใช้เนี่ย ตักอย่างนี้แล้วครับ นะนี่ผมหมักได้เดือนนะ นะได้เดือนกว่าแล้วเนี่ย นี่บัวมีนี่ฮะตักสนี่เลยครับ ตักสนี่เลย นะครับตักใส่บัวแบบนี้ เสร็จแล้วเราเราไม่ใช้เราก็ปิดฝาไว้ นะปิดฝาไว้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ไปเติมน้ำครับเติมน้ำลดเดี๋ยวไปลดให้ดูนะครับ เอาหลักหลังจากที่ผมได้ตักปุ๋ย หาน้ำหมักเศษอาหารนะครับก็ เอามาเติมน้ำนะครับเปิดน้ำเติมแบบนี้ นะครับเติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำลงไปให้เต็ม ให้เต็มบัวนะครับนะ จะใส่มากใส่น้อยไม่ต้องกลัวพืชผักเป็นไรนะครับท่านผู้ชมใส่ไปเลยครับ นะ อ่าเมื่อเติมน้ำเต็มแล้วก็ เติมน้ำเต็มแล้วก็จะลดให้ดูนะครับ ปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็เหมือนปุ๋ยหมักที่เราหมักในกระสอบปุ๋ยหมัก ในเข่งในอะไรต่างๆนะอันนั้นมันหมักแห้ง เหนือเมื่อมันแห้งมาเราก็ไปตาก เออเมื่อมันย่อยสลายเสร็จเราก็ไปตากตากแล้วก็ไปใช้ผสมดินปลูกแต่แบบเนี้ย มันเป็นการหมักเปียกนะการหมักเปียกหมักในน้ำตาล เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมขยันท่านผู้ชมก็จะไปกรองเอาน้ำมัน ไปผสมน้ำหนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตรไปฉีดพ่นก็แล้วแต่แต่ผมขี้เกียจ <laughs> ผมไม่กรองแล้วนะผมก็จะใช้แบบนี้แหละ ก็ ก็จะตักจาก ถังหมักนั้นเอาใส่ในบัว นะครับอัตราไม่ต้องพูดถึงเมื่อกี้ผมใส่เกือบครึ่งแก้วเออครึ่งครึ่งครึ่งขัน แล้วก็มาเติมน้ำหนึ่งบัวเนี่ยเดี๋ยวก็ เราก็จะลดลาด ในกระถางพืชผักของเรา มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย อ่าอินทรีย์วัตถุทำให้ดินดีดินโป่งดินร่วนเพิ่มเติมสารอาหารลงไปในดิน นะพืชผักก็สามารถที่จะดูดขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้น หลักการ เดียวกับปุ๋ยหมักที่เราทำทำทั่วไป เพียงแต่อันเนี้ยเราทำด้วยการหมักน้ำตาลหรือหมักน้ำ หมักเปียกนั่นเองนะครับ การใช้ก็คนละอย่างใส่น้ำลดราดเลย แต่ปุ๋ยหมักที่เราทำแบบอื่นแบบเป็นกองแบบเป็นถุงแบบเป็นกระ เป็นตะกร้านะเราต้องเอามาผสมดินปลูกหรือเอา เอาไปเติมเป็นผงมันเป็นผงเราไปเติม แบบนี้เอารดราดเลยครับแบบนี้ เห็นครับ นี่ผมก็มาเติมพวก กระถางพริกนะ ทำให้ท่านผู้ชมดูเลย จริงๆผมก็เติมไปเรื่อยครับ ลดพืชผักลดอะไรได้หมดแล้วครับเนี่ย ลดไปเลยครับเนี่ย พืช ในกระถางพืชผักของเรามันจะมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับใส่มะเขือ เติมเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุเนาะที่เราย่อยสลายที่เราหมักย่อยสลายลงไปเนี่ย อ่านี่ก็มาทำให้ท่านดู นะครับ ก็ ท่านใดสนใจที่มีเศษอาหารเยอะๆที่บ้านหรือไม่เยอะ ก็เก็บสะสมไว้วันละน้อยละน้อยก็เอามาทำการหมัก นะครับประมาณหนึ่งเดือนมันก็จะย่อยสลาย นะย่อยสลายเสร็จเราก็ตักเอามาใช้ตักเอามาใช้ตักเอามาใช้ นะครับตักมาใช้ข้อสำคัญ ต้องหมักให้มันย่อยสลายครบกระบวนการก่อนนะครับ ถ้าเราหมักไม่ได้ที่ หมักแค่เจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันเอามาใช้เนี่ย ขณะมันทำการหมักเนี่ย มันยังเป็นกรดอยู่ นะมันย่อยสลายไม่หมดเนี่ยมันจะเป็นกรด แล้วเรานำไปใช้เนี่ยมันจะเป็นโทษต่อพืชของเรา นะพี่น้องต้องเข้าใจด้วยนะครับหมัก เวลาหมักต้องหมักให้ครบหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าสองเดือนสามเดือนก็ได้ให้มันย่อยสลายดีก่อน แล้วค่อยนำมาใช้ นะครับเข้าใจตรงกันนะครับถ้าเราเอาปุ๋ยที่เราหมักยัง กระบวนการหมักยังไม่เสร็จสิ้นเสร็จสิ้นดีเนี่ยเรานำมาใช้ ในขณะกระบวนการหมักยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยมันเป็นกรด แล้วมันจะเป็นโทษต่อพืชของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีข้อซักถามหรือสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ